มันต้องแบบนี้ชัวร์ เฮ้ยทำผิดอัน
มืดแล้วมืดแล้ว
แป๊บแป๊บขอตัดไม้ไปทำเตียง เดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อน คุณ
ตัดไม้ตัดไม้
<laughs> โหดเกินไปแล้ว ทำอะไรวะ
ตัดดินจะทำอาหารกินด้วย
เอา ทำผิดอีกแล้ว วันนี้คุณจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
บ้านอยู่ไหน
ยังไงล่ะ ขอกินข้าว โอ้โห เหลืองอลามเว้ย เดี๋ยวกลับไป อย่าตายนะคุณโน้ต เดี๋ยวเอาเตียงไปให้คนเตียงคน เอาโน้ต คุณโน้ตคุณโน้ตอยู่หลังอยู่หลัง เตียงจะเอาเนื้อ หลังหลัง หลังหลัง เอาไม่บอกว่าหลังมันไปไหน เอาไป ไปฆ่าสัตว์อยู่ข้างนู้น ยังไม่ได้เลย ไปละไปนอนนอนนอน เอาพิษเอาพิษเอาพิษเอาไปหนึ่งอันเตียง นอนได้นอนได้ นอนเลยนอนเลยครับบ้าน อย่าลืมที่กดชีคือนอนหลับ ผมนอนอยู่ เอามีตัวแม่ นอนหลับ เฮ้ยโน้ตทำไมไม่นอนหลับวะ คุณโน้ตคุณโน้ตนอนหลับเร็วอ่ะ เดี๋ยว นี่ part ที่อะไรวะอ๋อ part ที่หนึ่ง เอาเราฆ่า อาชีพ